กีฬาพร้อมสิบต่อเก้า
ซ้ายไปพี่นกซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปเรื่อยๆซ้ายไปเรื่อยๆเฮ้ย
ตีตีพี่ครับพี่ครับ
อย่าไปอ้อยเจ้า เสียบเลย
กีฬาพร้อมแต้มเดียวเกมสิบเอ็ดต่อเก้า
ซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปนกซ้ายไปอย่างนี้อย่างนี้ซ้ายไป
เป็นส่ง
ช่วยผมล็อกนะช่วยผมล็อก
กีฬาพร้อมเก้าต่อสิบเอ็ดตะกร้อออกเป็นส่ง
หวานเจี๊ยบ
กีฬาพร้อมแต้มเดียวเกมสิบเอ็ดต่อเก้า
ไปซ้ายไปซ้ายไปเยี่ยมมาก
เออขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
เฮ้ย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 ชนะเหรออันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยตะกร้อเตะ
อาคาอาคาอาอาอาคาเดมี่ไงนี่อาคา
อันนี้คืออ่ะอันนี้คืออะคาเดมี่ขุนโจรนะครับอะคาเดมี่ขุนโจรชนะเป็นแล้วเว้ย
มาสนามนี้ชนะแล้วนะครับ
ถ่ายรูปก่อนเพิ่งชนะครั้งแรกสองปีเนี่ย
ถึงก็นอนไม่หลับมาจะเป็น
อ่ะนี่วัยรุ่นวัยรุ่นหนึ่งสอง
วันนี้ชนะแล้วครับวันนี้ชนะแล้วครับกำนัน
นี่ค่ะ อ่ะอ่ะเลยอ่ะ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 เข้าด้วยอ่ะ
เออชนะเป็นแล้วเว้ย
อะคาเดมี่คุณโจร
อะคาเดมี่ขุนโจรสุดยอด
ชนะเป็นแล้วครับ โอเคครับ ชุดชุดนี้ไม่ชนะเขาครับเมื่อวานได้สองแต้มวันนี้ขึ้นมาเป็นเป็นสิบสองเลยครับ ไม่ยังแก้แค้นเอ่อทีมงานปีศาจกับยุงลายไม่ได้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ยังไม่พร้อมกำลังจูนระบบอยู่ครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ตัวทำหน่อย
เหนื่อยครับ นี่พี่ต้นนี่ของ ชนะ ไม่ต้องไม่ต้องสัมภาษณ์มาก ของหนุ่มพันหนึ่งนะที่ที่ที่ตอนแรกอ่ะ
ได้ได้อาชีพได้หนึ่งพันบาทครับ
รับทรัพย์ อะคาเดมี่คุณโจร
ไม่ใช่อาชีพครับจับ